สวัสดีครับ ผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ เคยคิดกันไหมว่าถ้าเราอ่ะอยากจะขับรถเกียร์ธรรมดา option มันก็น่าจะธรรมดาเหมือนเกียร์ คงไม่มีอะไรเลิศหรูมากมาย ถูกไหม ถ้าคุณกำลังคิดแบบนี้อยู่ ผมอยากจะทำลายความเชื่อว่าจริงๆแล้วรถเกียร์ธรรมดา มันก็มีที่ option แบบ top top อย่างเช่นเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ซึ่งใหม่มาก อายุแค่ สอง ปีเอง อยากรู้กันไหมคำว่าเกียร์ธรรมดาแต่ option top top มันมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นจากด้านหน้าที่มีการตัดขอบกระจังหน้าด้วยโครเมียม และชายล่างตัดขอบโครเมียม รวมถึงไฟ Daytime Running Light ที่ส่องสว่างตอนกลางวัน ซึ่งโดยปกติไม่ค่อยมีรถเกียร์ธรรมดายี่ห้อไหนให้มา ช่องลมที่แก้มหน้าซ้ายขวาโครเมียม และมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมเลนส์แบบ See-Through Lens ดูหรูหรา พร้อมไฟทับทิมที่กันชนท้าย กุญแจรถให้มาเป็นรีโมท สามารถที่จะปลดล็อกรถ และหูกระจกมองข้างกางออกเองได้ รวมถึงเมื่อคุณล็อกรถ ก็สามารถพับกระจกมองข้างเองได้ ฉะนั้นเวลาที่คุณจะใช้งานมันสะดวกสบายมากๆเลย ระบบความปลอดภัยให้มาครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Airbag ฝั่งคนขับ และผู้โดยสารตอนหน้า รวมถึงระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกในขณะที่เบรกฉุกเฉิน มาพร้อมกับระบบป้องกันการลื่นไถลในขณะถนนลื่น ระบบไฟฟ้าครบครันไม่ว่าจะเป็นกระจกสี่บานเซ็นทรัลล็อก และปรับพับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้า หน้าจอมัลติมีเดียสามารถเล่นได้ทั้งวิทยุ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แผ่นดิสก์ บลูทูธ เล่นได้ทุกอย่าง ที่วางแก้วน้ำด้านหน้า สี่ จุด มีทั้งด้านข้างประตูและที่คอนโซลกลาง ไฟส่องแผนที่ด้านหน้า แผงบังแดดมีกระจกทั้งสองฝั่ง คอนโซลหน้าดีไซน์หรูหราตัดขอบพวงมาลัยด้วยสีเมทัลลิก รวมถึงที่เก็บของด้านหน้ามากมายมือจับเพดานที่ประตูทั้งสามบาน ซึ่งปกติรถเล็กขนาดเดียวกันไม่ค่อยให้มา เข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำได้ ซึ่งโดยปกติแล้ว รถเล็กๆ อีโคคาร์ทั่วไปไม่ค่อยให้มา ม่านบังตาที่เก็บของท้ายรถเพื่อป้องกันการโจรกรรม ไฟส่องสว่างที่เก็บของท้ายรถเพิ่มความสะดวกสบายยามค่ำคืน ช่องเก็บของที่ท้ายรถเก็บเป็นสัดส่วนสามารถไว้อาหารที่มีความเปียกชื้นได้หรือรองเท้าผ้าใบที่คุณไปออกกำลังกายมาสามารถเก็บกลิ่นได้ดีและไม่เปียกชื้น ถาดเก็บของท้ายรถใช้พลาสติก เอ บี เอส อย่างดีมีความแข็งแรงป้องกันการหกเลอะเทอะและเก็บกลิ่นได้ดีหลังสามารถที่จะปรับหมอนรองหัวเพื่อรับสรีระแต่ละคนได้ ในวันที่คุณอยากซื้อของเข้าบ้านคุณสามารถที่จะปรับพับเบาะลงไปเพื่อบรรจุสัมภาระเพิ่มเติมได้แบบนี้ หรือถ้าของที่คุณจะซื้อมันใหญ่มากคุณสามารถปรับพับให้ราบไปได้แบบนี้เลยถ้าคุณไม่ใช้แผงบังตาก็สามารถเอาออกได้นะครับ แบบนี้สบายๆ นอกจากจะเป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ซึ่งประหยัดน้ำมันแล้วยังสามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วย เป็นไงกันบ้างนะครับ เจ้า Mitsubishi Mirage ที่ผมแนะนำไป เห็นไหมครับว่ารถเกียร์ธรรมดาสมัยเนี้ยโดยเฉพาะเจ้ารุ่นเนี้ยมี option ที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ผมอยากให้คุณลองดูนะครับ แล้วลองไปดูยี่ห้ออื่นๆ หรือรถคันอื่นๆ ว่า option มันมีครบตามที่ผมพูดมานี้หรือเปล่า แต่ผมมั่นใจเลยว่าถ้าคิดถึงรถเกียร์ธรรมดาที่ option ดีๆ ต้องนึกถึงรุ่นนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกแน่นอนสำหรับรถคันนี้ครับผมก็ขายอยู่นะครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดง รถปี สองพันสิบเก้า ใช้งานมาแค่ สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเอง ลูกค้าเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ตลอดนะครับ และประกันจากป้ายแดงคุณเชื่อไหม มันหมดปี หกเจ็ด เดือนพฤษภาปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นปี หกสี่ ที่เรากำลังดูกันอยู่นี้ เท่ากับว่าคุณใช้รับประกันต่อเนื่องจากเจ้าของคนแรกไปได้เลย ไปหมดพฤษภาคมปี หกเจ็ด ถามว่าคุ้มไม่คุ้ม ผมว่าถ้าใครขับเกียร์ธรรมดาได้โคตรคุ้มเลยครับ เพราะรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า และตอนที่คุณดูคลิปนี้อยู่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองปีผ่านไปครับ ใช้มาแค่ สองหมื่นสองพัน กิโล นอกเหนือจากนั้นยังมีรับประกันป้ายแดงต่อเนื่องไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปี หกเจ็ด ก็อีกประมาณ สอง ปีครึ่งนะฮะ ประมาณ สอง ปีครึ่งที่คุณจะใช้รถคันนี้ได้อย่างสบายใจ แถมรถประวัติการดูแลรักษาก็ดี การันตีนะครับว่ารถเนี่ยไม่เคยชนใดๆเลยนะครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆขูดขีดทั่วไป อันนี้เป็นเรื่องปกติของ รถที่ถูกใช้งานมาแล้วสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบใจแล้วก็อยากจะซื้อรถคันนี้นะครับถ้าท่านมีประวัติเครดิตดีก็ออกรถจบที่ เก้าพัน บาทเลยนะครับแล้วก็ผ่อนแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นสิ่งที่ท่านจะได้ก็คือล้อแม็กพร้อมยางใหม่ซึ่งเราทำให้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เช็คระยะ สองหมื่น กิโลให้กับท่านเรียบร้อยแล้วก็มีรับประกันป้ายแดงต่อใช้กันยาวๆตามที่ผมเล่าไปเลยนอกเหนือจากนั้นภายในเนี่ยที่ร้านเราทำ car care ด้วยนะครับแล้วก็ทำการซักเบาะฟอกพรมแล้วก็ฆ่าเชื้อภายในให้เรียบร้อยเพราะสุขอนามัยของคนที่ขับรถเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับนอกเหนือจากนั้นภายนอกเนี่ยก็ยังทำการขัดสีเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่าโอนค่าจัด ค่าภาษีพรบหรือค่าดำเนินการทุกๆอย่างเราฟรีให้ทั้งหมดนะครับจ่ายแค่เงินดาวน์ เก้าพัน บาทออกรถได้เลยในกรณีถ้าท่านเครดิตดีในส่วนของประกันภัยรถยนต์อันนี้ก็แล้วแต่ท่านครับเพราะว่าปีแรกไฟแนนซ์เขาบังคับให้ท่านทำกับเขาอยู่แล้วก็ขึ้นอยู่กับท่านจะจ่ายเป็นเงินสดหรือท่านจะเอาไปบวกในยอดผ่อนก็ได้ก็แพงขึ้นมางวดละ ร้อยสองร้อย โดยประมาณนะครับถ้าใครขับเกียร์ธรรมดาได้ผมแนะนำเลยว่าคุ้ม ที่เด็ดที่สุดคือรับประกันป้ายแดงยังมีอยู่นี่แหละลองรับไว้พิจารณานะครับแล้วคลิปหน้าจะมีรถอะไรดีๆมาแนะนำกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดอะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมมารีวิวรถคันอื่นๆในครั้งหน้าขอบคุณครับ